ครับ ตัดอ้อยแล้วแม่นยังบ่พี่น้อง บัดนี้จัดการคีบขึ้นรถ จัดการคีบขึ้นรถ รถหัวตะมา แม่ลูก รถไถก็คันเดียวพี่น้อง แปลง 5 ไร่นี่ บ่แปะสองพ่วงบ่พี่น้อง กำลังคีบอยู่ แต่ว่าอ้อยเฮามันยาวแน่ ลำใหญ่แน่ เฉพาะแปลงนี้เท่านั้นวะ แปลงอื่นก็บ่ปานใด ธรรมดา อันนี้คนงานกำลังเริ่มเก็บ เบิ่งนำเขาเจ้านี่ละ ก็สิเก็บอ้อยซุมมันเหี่ยนี่ละ จักหน่อย โอ้ย ตาย ตาย อยู่ข้างทาง รถก็หลายพี่น้อง แล่นสวนกันอยู่ ดีกัน ช่วงนี้รถอ้อย รถสินค้ากำลังแล่น แก่อ้อยไปขายเงินสด 1,400 1,400 บวก เที่ยวอีก 50 บาทพี่น้อง เออ ราคาอ้อยดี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  ซุมมีอ้อย มีเงินมีทองปีนี้ อันนี้เถ้าแก่เขาซื้อไร่ละ 11,000 12,000 พี่น้อง โอ้ย เขาอยากกินก็ไร่ทบเกิง ลูกไร่บ่รู้จักว่าราคาอ้อยสิ 1,300 1,400 1,500 เนาะ เจ้าของมาขายไร่หมื่นปลายๆ ก็สุดยอดแล้ว ผลสรุปแล้วนี่ โอ้ย เถ้าแก่เขาเจ้าสั่งสิได้คัก ตันหนึ่งตันหนึ่งเขาเจ้าขาย 1,400 1,500 บัดนี้เขาเจ้ามีเงินตอกเงินตามอีก ที่เฮากินแล้ว แล้วเลย ว่าได้ขายดีก็ว่าสุดยอดแล้ว บัดสุดท้ายแล้วบ่แม่น แล้วเฮาเป็นเกษตรกรบ่รู้จักราคาล่วงหน้าเนาะพี่น้อง บ่คือเถ้าแก่เขาเด้ เถ้าแก่รู้จักนอกรู้จักในเนาะ แต่เฮาก็มีแต่เฮ็ดขายอย่างเดียว เฮ็ดหยังก็เสียเปรียบ เสียเปรียบเถ้าแก่พ่อค้าคนกลางเขา เอา ปีหน้าแก้ใหม่มือ แก้มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ปีหน้าแก้มือใหม่ เดี๋ยวนี้กำลังเริ่ม ผู้ข้าก็เบิ่งนำเขานี่ละ ว่าสิเกี่ยวอ้อย เหี่ยวอ้อยหยังไป ลำหนึ่งก็ตื่มกันไปหลายบาทอยู่ ครับ เอาคลิปนี้บ่เฮ็ดหลายดอก 2 นาทีกว่าๆ เท่านั้นละ พี่น้องได้เบิ่งครับ หลังจากตัดแล้วก็คีบอ้อยขึ้นรถ เบิ่งนำเจ้าเนี่ยเนาะ ครับ ครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ครับ